ดีชาวซิ่งทั้งหลายนะครับ วันนี้แก๊งของเรานะครับ ก็ต้องมาซิ่งกันอีกแล้วนะเกมรถกับ Racing Fi นะครับ เป็นเกมแนวซิ่งรถ ที่เราเนี่ยจะได้เล่นรถแบบ Simulator คือสมจริงนะครับ เข้าไปเล่นแบบดูภาพสิครับ อย่างสวยครับ อย่างกับ Need for Speed นะ เรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวสำหรับตัวเกมนี้เนี่ย เป็นเกมอะไรเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ตัวเกมนะครับก็เป็นเกมแข่งรถนั่นเอง <laughs> ด้วยระบบนิเวศของเขานะครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็จะเป็นตัวรถนะครับ แล้วก็มีตัว land ด้วยนะ ใครที่เป็นสายแง้นๆน่ะก็ต้องพร้อมที่จะบวกกันแล้วนะครับ เอ่อมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะครับหนึ่งเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีทรัพย์สินในเรื่องของสนามแข่งนะครับ รายชื่อที่ดินและสนามแข่งแปลว่าเราสามารถเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ เอ่อในสนามได้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ค่าธรรมเนียมนะครับ เป็นค่าตอบแทนทุกครั้งที่มีการแข่งขัน เกิดขึ้นรายได้สำหรับการแข่งขันเนี่ยจะถูกแบ่งแบบเท่าๆกัน ระหว่างเจ้าของที่ดิน ตาม รายการ เอ้ย เอ่อ ตามที่ดิน ก็คือสมมุติว่าเราซื้อในจุดๆไหนนะครับ เราก็จะได้รับส่วนแบ่งในการแข่งนะครับ คล้ายๆกับ ซี ซี Car เหมือนอู่รถนะ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ยังมีรถยนต์นะครับที่เราสามารถซื้อรถเท่ๆนะครับ เก็บเอาไว้แล้วก็เอาไปขายได้นะครับมันก็จะมี drop จาก AirDrop นะครับ คือซื้อก็คือซื้อกล่องสุ่มนั่นเอง นะ ในส่วนของที่ดินก็ยังมีขายด้วยนะครับ เป็นทรัพย์สินภายในเกม ซึ่ง land นะครับ แต่ละแห่งเนี่ย เป็นโทเค็นที่ไม่ซ้ำซากกันบนบล็อกเชนนะครับของ Solana คือตัวเกมนี้เนี่ยทำงานบนบล็อกเชนของ Solana นะครับ ไม่ใช่ของ บี เอส ซี นะ อ่า ส่วนปั๊มน้ำมันนะครับ เกมนี้เนี่ยก็จะมีปั๊มน้ำมันแบบว่าเติมรายวันใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่องของโรงรถ ที่เขาเนี่ยจะมีการซ่อมรถ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องมีอู่รถนะครับ ซึ่งเราเนี่ยเวลาแข่งเสร็จ เราจะต้องเอารถเนี่ยเข้าอู่นะครับ เพื่อทำการซ่อมเป็นการเผาเหรียญนะครับ เรียกว่าเกมตัวนี้เนี่ยมีระบบนิเวศในการเผาที่ดีมากๆเลย แถมนะครับ เขายังมีระบบป้ายโฆษณาด้วยนะ สำหรับใครนะครับที่จะโฆษณาสามารถไป ไม่แน่ใจว่าเราสามารถซื้อป้ายโฆษณานี้ได้หรือเปล่า หรือว่าเป็นของเดฟที่แบบเหมือนหารายได้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้าพูล นะ ในส่วนของแผนงานนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ตอนนี้เนี่ยก็มีให้ทดสอบเล่นแล้วนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปทดสอบเล่นได้ ในส่วนของทีมงานนะครับ ในส่วนของทีมงานเปิดหน้านะครับ ทีมงานหน้าตาแบบนี้เลย น่ารักจังเลยเนี่ย <laughs> อุ้ย คนนี้ก็น่ารักอ่ะ เฟย น่าจะเป็นคนจีนบวกเวียดนามนะครับ ดูหน้าตาครับ มีทั้งเอ่อคนจีนนะครับ บวกกับเวียดนามนะครับ แล้วก็มีที่ปรึกษานะครับ เปิดหน้านะครับ แล้วก็สำหรับเอ่อคนที่เป็นหุ้นส่วนนะครับ ก็เรียกว่าอยู่บนบล็อกเชนที่ แข็งแกร่งนะครับอย่าง Solana นะครับ ก็ต้องใช้เป็น Phantom นะ สำหรับใครที่ยังยังไม่มีนะครับ ก็ไปเปิดได้นะครับ Phantom อ่ะ เราก็เข้าไปติดตามนะครับ IDO เนี่ยเขาจะขายครับเร็วๆนี้นะ เขาบอกว่าให้ติดตามใน Twitter หรือว่าในโทรเลขนะครับ Instagram เอ้ยไม่ใช่ <laughs> Telegram นะครับ เดี๋ยวเรามาดู White Paper กันเลยดีกว่านะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวผมกดโหลดเข้าไปดูในเกมนะ ว่าภาพจะอลังการงานสร้างขนาดไหน นะครับ ดูภาพสิ นี่แค่เห็นภาพนี้ก็โคตรเท่แล้วครับ นี่อย่างกับรถอนาคตนะ อ่ะไปกดเข้าไปเลย อ้าวเฮ้ยค้างไว้เฮ้ย โอเคได้ละ เดี๋ยวเรามาดูอ่าน white paper กันนะครับสำหรับ white paper เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของแผนงานนะครับ แผนงานเนี่ยตามนี้เลยนะ เราสามารถมาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ในเดือนนี้เนี่ยเดือน สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็มีการเปิดตัวนะครับ ในเรื่องของตัวเกมให้เราได้ทดสอบเล่นกันแล้ว ในส่วนของเจ้าของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยสามารถดูตัวอย่างการซื้อ หรือว่าชื่อเกม เปลี่ยนชื่อ ไม่เล่นเกม อ๋อ สามารถ ก็คือใครอยากจะเป็นเจ้าของ land ก็คือไม่ได้เล่นใช่ไหมครับ เป็นนักลงทุนหรือว่าเป็นนายทุนใหญ่เนี่ย ก็สามารถที่จะลงทุนผ่านตัวเอ่อพวก land ต่างๆได้นะครับ ในส่วนของเดือนธันวาเนี่ยก็จะมีการเปิดเวอร์ชันน่าจะเป็นเวอร์ชันเต็มนะครับผม แล้วก็จะเริ่มปล่อย เอ็น เอฟ ที นะครับคาเฟสสามนะครับ อย่าพลาดนะครับ เดือนตุลาเขาปล่อยเฟสแรกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือเฟสสองนะครับ และก็ตัวผู้ถือนะครับ จะจะได้รับการเข้าแพลตฟอร์มเป็นคนแรกและเราได้รับเชิญทดสอบคุณสมบัติ ก็แปลว่าเขาจะเปิดนะครับ ภายในเดือนนี้เนี่ยอาจจะปล่อยนะครับให้ซื้อ land นะครับ แล้วก็หลังจากปล่อยเวอร์ชัน beta ไปแล้วนะครับ เราจะทำการอัปเดตสนาม แล้วก็ปั๊มน้ำมันและอื่นๆต่อไป แปลว่าตอนนี้เนี่ยเวอร์ชันนี้นะครับอาจจะยังไม่สวยหรือเปล่า แล้วก็อัปเดตนะครับในเวอร์ชันต่อๆมานะครับ สำหรับการเล่นเกมนะครับมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ การซื้อนะครับ ทุกๆการซื้อนะครับ โดย แต่ละ แกลลอนมีราคาประมาณหนึ่งดอลลาร์ ก็คือหมายถึงว่าเราเติมน้ำมันนะครับ เราจะเสียประมาณหนึ่งเหรียญนะหนึ่งเหรียญประมาณสามสิบบาทต่อการเติมน้ำมันนะครับโอ้โหโหดเหมือนกันนะ การซื้อนะครับและการชนะทั้งหมดเนี่ย ในเกมจะได้รับโทเค็นนะครับเป็น R Racing File นะครับ แต่ราคาเสนอนะครับเป็น ยู เอส ดี ที เอ้ยเป็น ยู เอส ดี นะครับเพื่อเพิ่มความง่ายในการทำความเข้าใจและรักษาราคาที่สม่ำเสมอ การแข่งขันทั้งหมดนะครับแสดงการแข่งขันเป็น หนึ่ง จี เอ แอล หรือ ห้า จี เอ แอล นะครับซึ่งหมายความว่าคุณจะต้องใช้น้ำมันนะครับหนึ่งแกลลอนเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนะครับแปลว่าในการเอ่อในการแข่งขันหนึ่งครั้งนะครับต้องใช้น้ำมันหนึ่งแกลลอนนะครับแปลว่าในการแข่งขันเราจะเสียประมาณหนึ่งดอลลาร์นะครับหนึ่งดอลลาร์ก็คือสามสิบบาทนั่นเองนะส่วนขั้นตอนนะครับในการตรวจสอบ การแข่งขันนะครับ เราก็สามารถเข้าไปเช็คที่โรงรถได้นะครับ ก็แปลว่าโรงรถมีความสำคัญนะครับ สามารถเลือกกลยุทธ์ในการแข่งขันได้ ซึ่งเราอาจจะมีการแต่งรถนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับผมอ่ะ ต่อมานะครับ การทำงาน เขาบอกว่าเริ่มต้นด้วยราคาที่ค่อนข้างถูกครับ เปิดรับน้อย แล้วก็ราคาเพิ่มขึ้น เอ่อในตลาดรอง เปิดรับมากขึ้น ดูดิ อย่างสวยเลยอะอย่างเท่อะครับ โอ้โห อ่ะ แล้วก็ผู้เข้าใหม่เนี่ยต้องการเข้าร่วมการแข่งขันให้เข้าร่วมและเล่นเนี่ย ยากที่จะทำการ รายการที่สูงกว่าเกิน อ๋อ คือเขาแบบออกแบบระบบมาให้สำหรับคนที่เข้าใหม่เนี่ย ไม่แพงสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ การเติบโต แต่ไม่แน่ใจว่า Oracle หรือเปล่า พอได้ยิน Oracle ก็ละจะรู้สึกเสียวๆหน่อย Oracle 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 ต้องเรียกว่า Oracle มันเข็ดหลายหลายเคลื่อนเลยนะ ได้ยิน Oracle ทีไรก็ทำให้หัวใจผมนั้นเต้นแรง เพราะผมรู้สึกเหมือนกลับไปอยู่ในช่วงยุคกลางๆที่โดนทุบเรื่อยๆ <laughs> ซึ่งราคานะครับรถใหม่เนี่ยสำหรับผู้เล่นเสนอขายนะครับ เฮ้ย Oracle เหรอวะ เหมือนเขาล็อกราคารถนะครับ คือ เหรียญนะครับ มันจะมีเหรียญในเกมใช่ไหมครับ แต่เขาจะแปลงด้วยเออเหรียญ ยู เอส ดี เอ ยู เอส ดี เพื่อให้ความคงที่หรือความสมดุลของราคาครับ คือรถเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญนะครับ โดยประมาณนะ ในการซื้อนะครับผมเสนอซื้อคือ ยี่สิบ เหรียญ สอง สาม หก ประมาณ หกร้อย เฮ้ย ถูกจัดนะครับ นอกจากนี้ครับ เรายังให้คุณนะครับ กับรถให้คุณค่ากับรถนะครับ ในทุกรายการของเราในราคาใกล้เคียงกัน ตัวอย่างเช่นรถนะครับ เป็นมีอ๋อมีการสุ่มอีกแล้วนะครับ คลาสสิกนะครับ ยังคงราคาเท่าเดิม จากการ drop สิ่งนั้นใช้ไม่ได้นะ เจ้าของ สรุปก็คือเขาพยายามทำให้เกมมันสมดุลนะครับ ในเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของอ่าตัวการ drop นะครับ เขาจะใช้เป็น ยู เอส ดี เป็นตัวกลางทำให้มันสมดุลนะครับ ในส่วนของโทเค็นนะครับ โทเค็นเกมเนี่ย ก็จะชื่อว่าเอ่อ Racing Fi นะครับ เอาไว้ใช้อะไรบ้างครับ หนึ่งเดิมพัน ซื้อขาย เอ็น เอฟ ที เข้าร่วมการแข่งขัน ตึ๊ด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  อัปเกรด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รับซื้อ รับซื้อแก๊ส อ่า โฆษณา โอ้โห ใช้หลายอย่างนะเนี่ย ดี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  เข้าถึงแพลตฟอร์ม ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ถือครองนะครับ ตัว land เนี่ยครับ เราก็จะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับ ก่อนใครได้รับเชิญคนแรกในการทดสอบ ก็เอาง่ายๆอ่ะ เหมือนเราได้ถือกรรมสิทธิ์พิเศษอะครับผม ประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่รู้แพงหรือเปล่านะ น่าสนใจเหมือนกัน ผมก็อยากถือครับ ส่วนนี้ครับ อันนี้คือรถที่เขาจะออกแบบนะครับ นี่คือรถที่สมบูรณ์แล้วนะครับ อ่า จำไว้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราเห็นภาพอย่าเพิ่งช็อกหรือกรี๊ดซานิมานะครับ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ภาพที่แท้ true นะครับ เอ้ยยังไม่ใช่ภาพที่แท้จริง บางคนบอกว่า โอ้โห ภาพแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนครับ และรถนะครับจะมี ห้าพัน คันนะครับ กระจายใน ยี่สิบห้า รุ่นครับ เนื่องจากว่ารถแต่ละรุ่นนะครับ มี เจ็ด ก็คือเอ่อเหมือนกับรุ่นพิเศษนะครับ จะมีแค่ไม่กี่รุ่นนะ เรียกว่าเป็นสินทรัพย์ที่ทำให้รถเนี่ยแพงขึ้นนะครับ มีแค่ ห้าพัน คันนะครับ เรียกว่าเราจะต้องสะสมรถที่ unlimited ในแต่ละคันนะครับ มันไม่ซ้ำนี่แหละ โอ้โห แบบบางคันมันไม่ซ้ำ เขาเรียกว่ามันมีน้อยอ่ะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ในบางซีรีส์นะครับ จะมีน้อยมากๆเลย อย่างซีรีส์ที่มีน้อยที่สุดน่าจะเป็น แปดสิบแปด คันนี่ครับ ก็ถ้าได้ระดับหายากนะครับ ซี เอ็ม อาร์ แปลว่า ซี เอ็ม อาร์ นี่ก็คืออัตราอัตราการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เอ่อ นี่ครับ ความหายากในการคำนวณ ซี เอ็ม อาร์ น่าจะเป็นการคำนวณเรทรายได้นะครับ ไม่ได้คำนึงถึง เอ็กซ์ พี และคะแนนเนื่องจากว่าค่าเหล่านั้นผันผวน และเอ่อจากนั้นยังไม่ได้รวมถึงอนาคตเปลี่ยนสีรถ เจ้าของรถอื่น ตัวแปรอื่นๆนะครับ ที่สามารถแต่งรถเพิ่มอัปเกรด หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่จะทำให้รถเนี่ยมันมีความแรงแล้วก็ดีขึ้นนะครับ ในการกำหนดนะครับ ตัว land นะ นี่คือ land นะ โรงรถนะครับ คุณสามารถเป็นเจ้าของนะครับ สินทรัพย์ได้ที่หายากเนี่ยเป็นอันดับสองในเกม แล้วก็จะได้รับโทเค็นนะครับ เหรียญด้วยนะครับ โรงรถเนี่ย คือคุณสามารถซื้อนะครับ โรงรถได้นะครับ อ่า อุ้ยเขาขายหมดเลยนะเนี่ย สิน- สินทรัพย์ที่เป็นเจ้าของได้มีโรงรถ ปั๊มน้ำมัน รายชื่อที่ดิน ที่ดินในบอร์ด land ก็คือที่ดินแข่งขันนะครับ นักแข่ง นักแข่งขันรถจะต้องนำรถของตนเนี่ยไปที่โรงรถ แปลว่าโรงรถเนี่ยหมายความว่าเราซื้ออู่นะครับ อู่ที่ใช้ได้จริงนะ มีเพียง ยี่สิบ นะครับ ตัวโหนดนี้นะครับ มีแค่ ยี่สิบ นะครับ เอ้ย สี่สิบ นะครับ ขออภัย โอ้โห มีแค่ สี่สิบ แม่เจ้า ปั๊มน้ำมันมี ยี่สิบ อื้อหือ แย่งกัน แย่งกันแน่ๆ แล้วรับโทเค็นนะครับ คิดดูดิ คาดว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ เอ็ม อาร์ โอ้โห คุ้มอ่ะ คุ้มในคุ้มอ่ะ บอกเลยครับ แต่เกมมูลไม่มูลไม่รู้อ่ะครับ มันต้องวัดอะครับ ส่วนรายที่ที่ดินสนามแข่งนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย นี่ครับ มีสนามประมาณนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด แปด แห่ง แต่ว่าเขาขายแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อย ที่ครับ จะต้องมาบิดกันนะครับ ใครที่อยากได้ก็ต้องมารีบจับจองนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องดูราคาก่อน ถ้าผมสู้ได้ก็เอาอะครับ แล้วก็แต่ว่าโฆษณาไม่ได้นะครับ การโฆษณาเป็นส่วนหนึ่งของสนามกีฬา อ่า เป็นการโฆษณา อาจจะมาหมุนในเกมนะครับผม เขาแสดงให้เห็นคุณสามารถเป็นเจ้าของป้ายโฆษณาเหล่านี้ได้ โดยการซื้อ โอ้ย ซื้อ land นะครับ ซื้อ land ให้เป็น land land board ในเกมวางโฆษณาของคุณเอง ให้เช่าพื้นที่โฆษณาให้กับผู้อื่น โอ้ย โคตรเจ๋งอ่ะ จริง ที่ดินแพงแน่ผมบอกเลย บิดกันกระจายโอ้โหเป็นเกมที่สุดยอดว่ะ เฮ้ยเอาเรื่อง แต่อย่าเพิ่งดูภาพนะครับ ภาพมันเป็นแค่เวอร์ชั่น demo นะครับ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับ <laughs> บางคนอาจจะได้ยินเสียงเพลงแล้วแบบโอ้โห ทำไมมันดูแบบ กองแกงกองแกงอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งดูถูกภาพมันนะครับ และนี่คือภาพจริงๆ ทำใจนิดนึงนะครับ เพลงอาจจะแบบอ่า สุนทรี ตอกเต็งตองเต็งตองเต็งตองเต็งเต็งเต็งตองเต็งเอาเว้ยเข้าดีวะ เข้าสิครับ หลังจากเลือกรถเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยมันโหลดนานเพราะว่ามันเลือกรถเนาะ แล้วก็เข้าสนามอีกก็โหลดนานนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเวอร์ชันทดสอบเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีการโหลดที่ใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังดีนะครับทำให้เราเนี่ยเข้าไป test ในเกมได้นะครับ น่าจะโหลดเสร็จแล้วมั้ง เร็วๆซิ เดี๋ยวเรามาแข่งกันเลยดีกว่านะครับ Ready go อ้าว เออไปละไปละไปละอ๋อต้องใช้ตรงนี้นะครับ อ๋อ นี่ครับ อันนี้คือสนามแข่งนะครับ คุณผู้ชม โอ้ บิดคุ้มไหมครับ แสนหนึ่งครับ อาจจะแสนหนึ่งครับผมตีไว้ก่อน โอ้โห ดูคุณผู้ชมครับ คือการเล่นในสนามแข่งแบบนี้ มีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ <laughs> เฮ้ย แต่โมเดลเขาเจ๋งอ่ะ โอ้ทำไมภาพมันกระลาลาลักเฮ้ยเขาต้องทำใจนะครับ demo เขาบอกว่าเดี๋ยวมีการปรับโมเดลอีกนะครับ อ่า ยังมีการปรับนะครับ อันนี้อาจจะเป็นออเดอร์เซิร์ฟๆนะครับ ยังไม่ได้มีการปรับอะไรมากมายครับ ให้เราเห็นแบบแพลตฟอร์มว่าเขาจะทำสนามแข่งประมาณนี้ครับ ซึ่งในการแข่งขันเวลาเราชนะใช่ไหมครับ เราก็จะได้รับ reward เป็นรางวัลนะครับ อันนี้คือเข้าไป test ในเกมก่อน ก็ดีนะครับ เขาให้เรา test ก่อน ซึ่งภาพอนาคตนะฮะ น่าจะสวยกว่านี้นะครับ น่าจะสวยกว่านี้นะ อืม ถ้าไม่สวยกว่านี้ผมก็ไม่รู้จะทำไงละ <laughs> เออ ขอให้สวยกว่านี้นะ <laughs> ถ้าขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใครจะมาเล่น ภาพดีจัด เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้าไปหนึ่งโค้งแล้วนะครับ ไอ้โค้ง โอ้โห รู้ไปดาวไหนเนี่ย นึกว่าไป ดวงจันทร์แล้วนะครับ เอา ซิ่งต่อ ซิ่งต่อ โอ้โห เลี้ยวยาก เลี้ยวยาก อืม เอาดิ ผมขับเป็นรถคามิยาไปเลยอ่ะ มา อืม ขับเป็นคามิยาไปเลย โอ้ คามิยา เลี้ยวโคตรยาก คามิยา เอา เออ เดฟครับ เดฟ เอ่อ รถ รถบัสครับ รถบัสครับ ก็นั่นแหละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันรถสำหรับเกมตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปติดตามใน Telegram ของเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะแปะลิงก์เกมนี้เอาไว้ให้นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยใครชอบบ้างครับ แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับ และอย่าลืมแชร์เกมนี้ถ้าเกิดว่าอยากแบ่งปันให้กับใครที่คิดว่าอยากจะกราวนะครับ ป้ายกาวเขาเยอะๆนะครับ เขาก็ได้เมากาวนะ โอเค โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย